สวนดอกไม้สีสวยสดใส มีเต่าทองตัวน้อยน่ารัก ชื่อละลิน อาศัยอยู่ เธอมีปีกสีแดงสดใส มีจุดสีดำน่ารักน่ารักทั่วตัว ละลินชอบบินเล่นไปมาอย่างมีความสุข วันหนึ่ง ขณะที่ละลินกำลังพักผ่อนอยู่บนใบไม้ เธอก็เห็นขบวนมดน้อยกำลังเดินเรียงแถวกันมา มดน้อยทุกตัวดูขยันขันแข็งกำลังช่วยกันแบกอาหารกลับรัง โอ้โห มดน้อยพวกนี้ขยันจังเลย ละลินคิดในใจ เธอมองดูมดน้อยตัวหนึ่ง ที่กำลังพยายามแบกผลไม้ลูกใหญ่กว่าตัวมันเอง มดน้อยตัวนั้นพยายามแล้วพยายามอีก แต่ผลไม้ก็ยังไม่ขยับไปไหน มันดูเหนื่อยและท้อแท้ ละลินรู้สึกสงสารและอยากจะช่วย ละลินค่อยๆบินลงไปใกล้ๆ อย่างช้าๆ เธอคิดว่าจะช่วยมดน้อยได้อย่างไรดีนะ โดยที่ไม่ทำให้มดน้อยตกใจ ฉันจะช่วยนะ ละลินกระซิบเบาๆ แล้วค่อยๆ ใช้จมูกเล็กๆ ของเธอ เขี่ยผลไม้ให้ขยับไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวล ผลไม้กลิ้งไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้น มดน้อยตัวนั้นตกใจเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นว่าละลินช่วย มันก็ดีใจมาก ขอบคุณนะ เต่าทองใจดี มดน้อยพูด ละลินยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนเล็กๆ มดน้อยตัวอื่นๆ ในขบวนก็หันมามองละลินด้วยรอยยิ้มเช่นกัน ตั้งแต่นั้นมาละลินกับมดน้อยก็กลายเป็นเพื่อนกัน ละลินมักจะแวะเวียนมาทักทายมดน้อย และบางครั้งก็ช่วยพวกมันแบกอาหารเล็กๆ น้อยๆ พวกเขาทุกคนรู้ว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตในสวนดอกไม้แห่งนี้มีความสุขและสนุกสนานยิ่งขึ้นไปอีก